ไปอย่างจวดเลยชมพูหวานแหวว อื้อหือเส้นนี้มีของดีให้ดูด้วยฮะ อ่ะ มาดูว่าคันนี้จะไล่เกียร์หรือเปล่า โอ้อย่างเท่อะ โอ้หาไล่ไปหนึ่งดอก ดันละโอ้โหเสียง สวัสดีครับผมจะเจอกันอีกแล้วนะฮะกับช่องเพทาย Channel นะ ฮะเหมือนเดิมฮะโค้งนี้โค้งสุดสวย อ่ะเจอกันอีกแล้ว ไม่รู้ว่าจะมีรุ่นไหนคันไหนกันบ้างนะวันนี้ เหมือนเดิมฮะมาถ่ายรถอ้อยเหมือนเดิม เห็นโค้งมันสวยดีเลยมาประจำเลยฮะโค้งนี้ ก็สวยจริงๆแล้วก็มุมกล้องมันก็ ไกลด้วยมันเห็นรถเข้าโค้งมาไกลๆนะฮะ เนี่ยฮะเดี๋ยวผมจะกลับกล้องให้ดู เนี่ยฮะ มุมมุมสวยมาก เนี่ยคันนี้มาน่าจะเป็น เอฟ เอ็กซ์ แซด สามหกศูนย์นะฮะ น่าจะตีรถเปล่ามาแล้วฮะนี่ดูแล้วเนี่ย รถใส่มันหรือเปล่าฮะ เนี่ยโอ้โหสวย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  ครับเดี๋ยวมาลุ้นมาชมกันครับว่าจะมีคันไหนบ้างเนาะ อ่ะโอเคฮะเดี๋ยวติดตามรับชมกันเลยครับ โอ้โห เปิดหัวมาก็สองคันเลยฮะ อ่ะ อ้อยท่อนกับอ้อยลำฮะ อันนี้น่าจะเป็นฮีโน่ ซีรีส์ห้าร้อยหรือเปล่า กับล็อกกี้ข้างหลังฮะ โอ้ ดันเนินขึ้นมาแล้วเออสุดจัดเลยคันนี้ โอ้ อ่ะคันนี้เป็นล็อกกี้ฮะ โอ้แผ่นกล้องไม่ทัน มาพร้อมกันเลยอ่ะ อ่ะ เปิดหัวมาก็สุดจัดเลยฮะวันนี้ เจอกันอีกแล้วฮะ กับโค้งนี้นะฮะโค้งจอมทอง มุมภาพมันสวยฮะก็เลยมาถ่ายบ่อยฮะ อันนี้น่าจะเป็นรถกลับ อันนี้รถกำนันหรือเปล่าเนาะคันนี้ น่าจะใช่แหละ อ่ารถทีมงานฮะคันนี้รถเปล่าตีกลับ มาแล้วครับผม น่าจะเป็นอีหลงนะคันนี้ ถ้าดูไม่ผิดนะ เพราะว่ามันไกลมาก โอ้ส่งมาแล้วฮะ อีหลงลากลูก โอ้ สุดยอดเลยป๋า เอา ไล่เกียร์หนึ่งเกียร์ไปแล้ว อ่ะมาดูล็อกกี้หน่อย เนี่ยล็อกกี้คันนี้น่าจะเป็นสองสี่หรือเปล่าไม่แน่ใจถ้าจำไม่ผิดนะ เพราะว่าคันนี้เคยถ่ายอยู่ โอ้ส่งมาแล้วฮะ เดี๋ยวจะไล่เกียร์หรือเปล่ามาดูกัน ไปเลยลูกพี่ แรงจริงๆ โอ้จิก้าสามหกศูนย์ อ่ะไปแล้วฮะ อ่ะ เดี๋ยวมารอลุ้นคันต่อไปครับ มาอีกคันแล้วฮะโอ้โห ซีรีส์ห้าร้อย อันนี้เป็นอ้อยลานหรืออ้อยสวนเนาะนี่คันนี้ อ้อยลานฮะโอ้ ใส่จัดเต็มมาเลยอ่ะ โอ้ รถชลบุรีหรือเปล่าไม่แน่ใจ ดูไม่ทันฮะ โอ้โห ไล่ไปหนึ่งเกียร์ นะฮะถ้าเป็นรถ แถวชลบุรี มีแต่ตัวแรงๆนะเขาบอก อ่ะฮะรอคันต่อไปฮะ คันนี้ไม่ใช่รถอ้อยเหรอ โอ้ลำผิดกรแล้วผม โอ้สวย ทรงดีมากฮะคันนี้ มาแล้วฮะ โอ้ ฮีโน่คันข้างหลังเป็นรถอ้อยแต่คันข้างหน้ารถอะไรไม่รู้ฮะ โดนบังแล้ววิกเตอร์ วิกเตอร์ห้าร้อยฮะคันนี้โอ้โห เสียใจมาก โดนบัง อ่ะไม่เป็นไรหล่อเหมือนเดิม โอ้ หล่อมากหล่อมากคันนี้สุดจัดเลยฮะ ถ้ามาเดี่ยวๆเมื่อกี้นี่ คงจะได้ภาพสวยมากเลยฮะ โอ้ซีรีส์ห้าร้อยคันนี้ หล่อมากนะฮะ แต่ว่าเป็นรถมัน <laughs> ไม่ใช่รถอ้อย ถ้าเป็นรถอ้อยนี่แจ๋วเลยอ่ะ เออ วางท่อสวยมาก มาเจอรถหล่ออีกแล้ว มารอบนี้ก็ยังเจอรถหล่อนะฮะแต่ว่าเป็นคนละคันหรือเปล่านะกับที่ผมถ่ายประจำ หล่อๆแล้วจิก้าสามหกศูนย์ สวยมากเออ โอ้โห มาแล้วฮะเจอ เจอทีเด็ดแล้วฮะวันนี้ คุณปู่มาแล้วหน้ายาวสิบล้อหน้ายาว อื้อหือเส้นนี้มีของดีให้ดูด้วยฮะ อ่ะ มาดูว่าคันนี้จะไล่เกียร์หรือเปล่า โอ้อย่างเท่อะ โอ้ ไล่ไปหนึ่งดอก เอฟ เอ็กซ์ สามหกศูนย์ หัวลากฮะ ใส่อะไรมาไม่รู้ แต่ที่รู้จวดมากเลยอ่ะโอ้โห อย่างจวด มาอีกคันแล้วฮะ Isuzu Deka สามหกศูนย์ โอ้โหมาอย่างจวด มาอย่างจวดเลยชมพูหวานแหวว ชมพูหวานแหววโอ้โห ไวมากฮะคันนี้ อ่ะเจอกันใหม่ฮะ นะครับมาอีกคันแล้วฮะ เอฟ เอ็กซ์ สามหกศูนย์เหมือนกัน หัวลากน่าจะใส่อะไรมาเนี่ย ใส่พวกเป็นพวก แป้งหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคลุมผ้ามาอย่างดีเลย คลุมผ้าดีมาก มาอีกคันแล้วฮะโอ้โห อะไรเอ่ย ล็อกกี้นางฟ้าหรือเปล่า แน่ๆแล้วฮะคันนี้ ดันละโอ้โหเสียง โอ้ลูกผ่ามาด้วยฮะคันนี้โอ้โหสุดจัด ทีมงานชลบุรีหรือเปล่า เดี๋ยวต้องไปดูตอนตัดคลิปจะได้รู้ว่ารถใครบ้าง อ่าฮะโอ้โห ไม่ยอมลงเกียร์เลยฮะคันนี้แรงจัดเลยอะ มาอีกคันแล้วฮะ เอฟ เอ็กซ์ สามหกศูนย์ โอ้โหเสียง เสียงก็หึมเลยคันนี้ โอ้หล่อเล้าอาการ เออ ไม่ลงเกียร์แล้วฮะโค้งนี้โอ้โหแรงจริงๆสามหก